ถ้าหากเราจะตายแล้วอะไรนะลูกเรา
ควรศึกษาอะไรเร่งที่สุดอะ
อ๋อพระตถาคตท่านบัญญัติไว้แล้วนะคะ ถ้าเรา สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนตายก็คือการรู้อริยสัจสี่นะคะ รู้ว่าทุกอย่างในโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือรู้หรืออย่างที่เห็นคำพูดสั้นๆเลยก็คือเกิดดับนั่นเองนะคะก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง ถ้าก่อนจะตายวิธีการนะคะพระพุทธเจ้าท่านบอกสอนนะคะพระอาจารย์คึกฤทธิ์นำมาพูดบ่อยมากก็คือให้พยายามฟังคำตถาคตถ้าเรามีพระสูตรนะคะมีคำสอนพระเจ้าอยู่ในตัวเราเนี่ยเราก็ใคร่ควรทำนะคะทำได้ดีไปกว่านั้นอีกถ้าสามารถทำได้ก็คือพยายามอยู่กับลมหายใจในขณะที่ระหว่างเวลาที่เราจะตายดึงมันกลับมาอยู่ที่ลมให้ได้นะคะอันนี้ส่งของการรู้ลมหายใจ ก่อนตายเนี่ยเป็นได้ถึงเป็นอริยบุคคลชั้นอนาคามีนะคะสุทธาวาสหรือว่าเป็นพระอรหันต์ได้เลยนะคะในระหว่างที่จะทำกาละได้ด้วยซ้ำนะคะอานิสงส์จะบังเกิด แต่ประเด็นคือมันปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเราไม่ได้ฝึกปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นเลยนะคะในระหว่างของการใช้ชีวิตเนี่ย การที่เราจะไปเอาตัวเราให้อยู่กับลมหายใจในเวลานั้น หรือการที่เราจะไประลึกถึงอริยสัจสี่หรือการที่เราจะไประลึกถึงพระสูตรเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าจะสังเกตให้ดีว่าในขณะที่เราเจ็บป่วย ถึงแม้จะไม่ถึงใกล้ตายก็ตามเนี่ยถ้าใครเดินมรรคอยู่จะรู้ว่าถ้าเจ็บป่วยร่างกาย จิตจะรวมหรือตั้งมั่นได้ยากมากเพราะฉะนั้นการเจ็บป่วยในระหว่างช่วงระหว่างตายย่อมรุนแรงมากนะคะมีหลายคนมาบอกว่ามันเป็นภาวะที่เหมือนกรรมที่เราเคยกระทำมาไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือไม่ดีเนี่ย โอ้มันจะปรากฏอยู่ในความคิดเราเยอะมากเป็นภาพมากมายนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาพยายามรวมมันเพื่อให้อยู่ในลมหายใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เราถึงต้องมาฝึกเดินมรรคฝึกอยู่กับลมหายใจให้มากๆฝึกอยู่กับความตั้งมั่นของจิตฝึกละทิ้งอารมณ์ให้มากๆเพื่อเตรียมความพร้อมว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเราจะต้องทำกาละหรือตายในระหว่างนั้นเราจะสามารถที่จะ อยู่กับจิตว่างมีอารมณ์อันเดียวได้นั่นเองนะคะ